อาม่าให้ลาภ 58 68 57 51 53 54 52 56 67 61 63 64 62 66 357 367 คนชี้โชคเลขเด่นบน เด่น 1 0 ให้ชุด 3 ตัวและ 2 ตัวดังนี้ 809 890 098 089 908 980 203 230 032 023 302 320 03 30 06 60 09 90 เลขเด่น 3 8 ได้ชุดเลข 2 ตัวดังนี้ 31 13 35 53 81 18 83 38 หวยปกเขียวแนวทางหวยรัฐบาลดังนี้ แนวทางเลขท้าย 3 ตัวได้แก่ 463 436 634 643 346 364 635 653 356 365 356 365 536 563 369 396 693 639 936 963 965 956 659 695 596 569 เลขเจาะใจลุงหวัง 6 3 คู่เงิน 61 63 65 68 31 34 35 38 ขุมทรัพย์ 368 เจ้าแม่ตะเคียนเด่น 3 รอง 9 0 9 4 32 23 35 53 38 83 91 19 93 39 96 69 723 653 738 091 293 569